ในโอกาสครบรอบ สามร้อยเก้าสิบสาม ปี พวกเราอยากให้คุณมา มากราบไหว้ มาขอพร มากิน ที่นี่คือต้นบุญของหลายสิ่ง ที่นี่คือต้นกำเนิดของดีหลายอย่าง
มาแล้วก็มากราบไหว้บูชาองค์พระพุทธบาทสี่รอย และองค์พระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่บนปราสาทนครหลวง เราทุกคนมีความเชื่อมโยงที่เป็นลูกเป็นหลานผู้ปกครองสูงสุด มีหน้าที่ปกครองสวงสวรรค์และอภิบาลโลก ท่านจะดลบันดาลทุกสิ่งเมื่อคิดดีทำดี ซึ่งดินแดนแห่งนี้มีความเชื่อมโยงตามคติความเชื่อโบราณการก่อสร้าง และอยากให้มาเที่ยวมาชิม มาช็อป และมาชมกันในงาน ตามรอยอารยธรรมโบราณตระการตาปราสาทนครหลวง ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน ณ ปราสาทนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
กับเมืองที่มีร่องรอยต่อเชื่อมจากอดีตสู่ปัจจุบัน จากอยุธยาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ มาตามรอยความเจริญเติบโตที่น่าค้นหาจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่ง มาต่อยอดความเจริญรุ่งเรืองแห่งเมืองเมืองนี้ด้วยกันครับ มาแล้วได้บุญ กินอิ่มท้อง เที่ยวอิ่มใจ ชมอิ่มตา กับงาน ตามรอยอารยธรรมโบราณ ตระการตาปราสาทนครหลวง ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม กันยายนครับ อยากให้มากันนะครับ
สวัสดีครับผมบอลเชิญยิ้มนะครับผมวันที่ สามสิบ สิงหาถึง สาม กันยานะครับผมไปเจอกันที่งานตามรอยอารยธรรมโบราณตระการตาปราสาทนครหลวงนะครับผมที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม
ซึ่งงานนี้นะครับเราจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง สาม กันยายนนี้นะครับ ซึ่งในงานนะครับจะมีคอนเสิร์ตของกินของใช้ของช็อป และก็ยังมีการแสดงแสงสีเสียงครับผมชื่อชุดว่าอยุธยาเรืองงามตำนานปราสาทนครหลวงคู่แผ่นดินครับรับรองว่างานนี้มันแน่นอนครับผม
และวันที่ สามสิบ สิงหานี้นะครับพบกับคอนเสิร์ต Joker Family นะครับผมอย่าลืมมาสนุกด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากโอ้โหมีอาหารให้ชอบชิมเยอะแยะมากมายนะครับผม
และก็นักแสดงร่วมร้อยคนนะครับรับรองได้ว่าเอฟเฟกต์นี่คือระเบิดระเบ้อเลยฮะแล้วเจอกันนะครับผมในวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง สาม กันยายนนี้นะครับ
สวัสดีครับผมแซคชุมแพนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับพบกับผมแน่นอนนะครับขาดบ่ได้ครับผม คอนเสิร์ตแซคชุมแพครับห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับพี่น้องครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาครับเจอกันนะครับ